สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับคุณผู้ชมตอนนี้ชาวนาทนไม่ไหวจริงๆครับไม่มีเงินทำนาขอบต่อไปมีหนี้สินที่ต้องจ่ายเขาไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ค่ารถไถค่าเกี่ยวค่าแรงไม่มีสตางค์ไปดูแลลูกกับครอบครัวแต่ซื้อข้าวกินยังไม่มีต้องเอาใบประทวนไปจำนำเสียดอกเบี้ยใน ระบบที่เขาบอกเป็นการกู้นอกระบบนี่นะครับ 20% เยอะมากนะครับล่าสุดเนี่ยชาวนาหลายจังหวัดบอกทนไม่ไหวจริงๆฮะ มาปิดล้อมกระทรวงพาณิชย์จะไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อกดดันนายก ให้จ่ายเงินชาวนามาซะดีๆ หลายจังหวัดก็มีการเคลื่อนไหวนะครับตามรายงานระบุว่านายกิติศักดิ์รัตนวราหะประธานเครือข่ายชาวนาภาคเหนือ บอกว่าพวกนักการเมืองที่ออกนโยบายโครงการรับจำนำข้าวแบบเพ้อฝันเนี่ย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเอามาหาเสียงเลือกตั้งต่อไปนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ยิ่งโครงการรับจำนำข้าวยิ่งไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกเพราะความล้มเหลวครั้งนี้ ทำให้พี่น้องชาวนาเดือดร้อนแสนสาหัส จากนี้ไปหากนักการเมืองออกนโยบายมาหาเสียงกับชาวนาต้องตรวจสอบก่อนว่านโยบายดังกล่าวมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงตรวจสอบนโยบายต่างๆอื่นๆที่ใช้หาเสียงว่าออกไปแล้วโกงหรือเปล่า ชาวนาบอกว่าช่วง2 วันที่ผ่านมามีพี่น้องชาวนาภาคเหนือเดินทางไปชุมนุมที่กรุงเทพประมาณ10,000 กว่าคน แม้ใครจะมาหาว่าชาวนาเนี่ยเป็นชาวนาปลอม มีการเมืองเบื้องหลังแต่ตอนนี้ไม่สนใจคำพูดไร้สาระแล้ว เราเดือดร้อนเกินกว่าจะไปสนใจคำพูดประเภทนี้ แล้วก็นัดกันมารวมพลกดดัน โดยตอนนี้ต้องการให้ตัวนายกรัฐมนตรีรักษาการลาออก เพื่อให้มีนายกคนใหม่เข้ามาแทนเพราะรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจในการกู้เงิน ไปขอกู้ธนาคารไหนก็ไม่มีใครให้แล้วจะหาเงินมาคืนพี่น้องชาวนาได้ยังไงเนี่ยครับ ชาวนาที่กาญจนบุรีคุณฉลวยบุญประเสริฐอายุ 63 ปี ก็อธิบายให้ฟังครับบอกว่าครอบครัวมีด้วยกัน4 คนมีพ่อแม่ลูกทำนารวมกันประมาณ40 ไร่ ต้องมาปักหลักประท้วงที่กระทรวงพาณิชย์เพราะเดือดร้อนจริงๆฤดูทำนาที่ผ่านมาลงทุนทำนาเสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าไถค่ารถเกี่ยว ยาฆ่าแมลงค่าปุ๋ยเคมีค่าเมล็ดพันธุ์ รวมแล้วเฉลี่ยไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ 6,000 หมดเงินไปแล้ว 240,000 หลังจากเก็บเกี่ยวเมื่อเดือนธันวาคมได้นำข้าวไปจำนำ20 ตันเศษ เป็นเงินก็ประมาณ 340,000 ปกติหลังจากจำนำแล้วจะได้เงินมาเนี่ยก็จะต้องเอาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ ที่ไปกู้มา ตอนนี้3 เดือนแล้วไม่ได้สตังค์เลยรัฐบาลก็ไม่เห็นใจไม่สนใจความเดือดร้อนของชาวนายังมาหาว่าชาวนาปลอมอีก ชาวนาบอกทนไม่ไหวนะฮะ ที่ราชบุรีก็บอกครับบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนจริงๆไม่มีเงินลงทุนทำนาขอบต่อไป ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่จะยกระดับการชุมนุมอาจจะถึงขั้นไล่รัฐบาล หากรัฐบาลไม่จ่ายเงินค่าจำนำข้าวฤดูต่อไปพวกเราคงไม่ได้ทำนากันแล้วเพราะไม่มีเงินทุน ฤดูทำนารอบที่ผ่านมาก็เดือดร้อนอยู่แล้วคราวนี้หนักกว่าเดิมนะครับก็มีคนที่เขาสงสารชาวนานะฮะเนี่ยบางคนก็ เอาเงินไปช่วยเนี่ยคนละ40 40 40เนี่ยครับช่วยคือชาวนาเดือดร้อนจริงฮะลำบากจริงฮะไม่มีคือไม่มีฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไปร้องไห้ไปฮะ คือพูดไปน้ำตาไหลไปมันขมขื่นมันลำบากมันอึดอัดอัดอั้นตันใจ เงินที่จะซื้อกับข้าวให้ลูกกินยังไม่มีเลยยกแต่เงินทำนา จนตอนนี้สภาพเนี่ยเขาบอกหลายคนไปกู้หนี้นอกระบบ เจ้าหนี้ก็มาตามทวงไม่รู้จะไปไหนจริงๆฮะ มีเสียงชาวนาที่เขาส่วนหนึ่งก็มาชุมนุมที่กระทรวงนะครับส่วนหนึ่งก็จะรวมพลกันไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมส่วนหนึ่งก็ไปขึ้นเวทีที่กปปส.มีเสียงนะฮะ
บนเวทีนี้ฉันอยากจะบอกนายกว่า คุณก็มีลูก ฉันก็มีลูก คุณน่ะตื่นมาลูกคุณจะกินอะไรมีพอหมด ลูกฉันไม่มีอะไรกินเลย และฉันมีต้นมะละกออยู่หลังบ้าน2 ต้น ฉันตำมันจนหมดต้นนึงแล้ว ต้นที่สอง ปลาร้าก็หมดแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ฉันอยากจะมากรุงเทพฉันก็ไม่มีเงิน เมื่อวันพฤหัสลุงกำนันเดินไปตามทาง มีคนบอกว่าเอาเงินไปช่วยชาวนานะฉันมาจากหว่านปุ๋ยฉันนั่งร้องไห้อยู่บ้านแฟนฉันถามบอกร้องทำไม ฉันนึกว่าคนเกลียดชาวนาถึงไม่ให้เงินชาวนา มีอีกหลายคนผู้มีใจเมตตา ยังบอกว่าฝากเงินให้ชาวนานะ คุณยิ่งลักษณ์ คุณทำอะไรไว้คุณรู้หรือเปล่าว่ามันลำบากหมู่บ้านฉันไม่มีอะไรจะกินน้ำก็ไม่มี ทำนาก็บังคับให้น้ำหมดแค่มกรา ทุกคนทำแล้วข้าวตายแห้งออกมาปีนี้หนาวมาก ปกติเราจะทำช่วงธันวาวันพ่อแล้วเราไปเกี่ยวใกล้ๆสงกรานต์ใช่ไหมคะเราก็จะได้ผลแต่ปีนี้เขาบอกว่าน้ำน้อย ทำไม เขาถึงใจดำจัง แค่เงินให้ชาวนาก็ยังไม่ได้ จะมีผู้เมตตาสงสารไหม แฟนฉันก็บอกว่าถ้าเธอไปพูดอ่ะเกิดเขาตำรวจมาจับเธอจะว่ายังไง ฉันบอกว่าให้มันมาจับกูเลย กูเป็นประชาชน
เนี่ยครับ เป็นความเดือดร้อนไม่มีกินจริงๆฮะไม่มีคือไม่มีไม่ใช่มีเหลือไม่มีเลยฮะ ไปดูฮะ ว่าที่สตังค์ไม่มีมันหายไปไหน ล่าสุดเนี่ยทางภาคเอกชนคุณวิชัยศรีประเสริฐนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย ไปให้ปากคำปปช.อธิบายครับบอกว่า เงินที่รัฐบาลลงไปกับโครงการจำนำเนี่ย ที่ตังมันหายมันมี2สาเหตุคือ1มันไปกินกัน มันคอร์รัปชัน2คือตั้งราคาสูงกว่าราคาตลาดประมาณ 50% เอกชนอธิบายครับบอกว่าผมคำนวณดูต้นทุนการจำนำข้าวต้นทุนต่อกิโลกรัมคิดเป็นกิโลนะฮะ กิโลหนึ่งเนี่ยรัฐบาลมีต้นทุน30 บาทหรือประมาณ29 บาทเศษๆเทียบกับพ่อค้าส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยราคาเขาเฉลี่ยแล้วราคาตลาดเนี่ย20 ถึง 21 บาท รัฐบาลต้นทุนสูงกว่าเยอะเพราะไปจำนำโอเวอร์ จะเอาเสียงเอาคะแนนจำนำแบบเวอร์เวอร์ แต่มันไปไม่รอด เอกชนบอกผมขายแค่กิโลหนึ่ง20 21 บาทเองตลาดก็ซื้อกันประมาณนี้รัฐบาลซัดไป29 30ปรากฏถึงเวลาจริงๆขายไม่ออกทำไงฮะให้บริษัทนายหน้ากับหน้าม้านักการเมือง เข้ามาประมูลคล้ายๆกับมันช่วยประมาณนี้ฮะ ซื้อไปต่อกิโลเนี่ยตก10 ถึง 11 บาทคุณผู้ชมดูฮะ พูดง่ายๆก็คือต้นทุน30หายไป2ส่วนได้มา1ส่วน หน้าม้ากับบริษัทของนักการเมืองได้กิโลหนึ่ง10 ถึง 11 บาทรัฐบาลมีต้นทุน30 บาท สตังค์มาเลยไม่มีไงฮะ ที่เขามาประท้วงชุมนุมกันก็เพราะว่ามันกินกันแบบนี้ เอกชนอธิบายนะครับบอกว่าเงินมันหายเนี่ยที่ผ่านมาใช้โครงการจำนำข้าวไป8 แสนล้านบาท8 แสนล้านบาทหายไปจริงๆเนี่ยประมาณ5 แสนล้าน หายไปไหนก็นักการเมืองมันกินกันโดยทั้งระบบเนี่ยเข้าใจว่ากระบวนการกินเนี่ยน่าจะร่วมแสนกว่าล้านนะ นักการเมืองมันรวยกันอย่างเงี้ยเด็กนักการเมืองรวยกันแบบเนี้ย แต่ชาวบ้านไม่มีข้าวให้ลูกกินนะ ล่าสุดตอนนี้ยังมีปัญหาก็คือว่ามีข้าวในสต็อกเหลืออยู่20 ล้านตัน ภาคเอกชนอธิบายว่าคำนวณการระบายสต็อกน่าจะ3 ปี ตัวของคุณวิชัยบอกงี้ครับบอกว่าผมว่ามันรุนแรงมากทำกันจนกระทั่งเงินเข้าประเทศ ที่จะเอามาคืนโครงการรับจำนำคืนไม่ได้ เอาเงินไป 7-8 แสนล้านบาทคืนมาได้แค่ 1.4 แสนล้านบาทในช่วง2 ปี นั่นหมายถึงทุกๆ100 บาทเอาเงินมาคืนได้แค่18 บาท ที่เหลือ82 บาท หายไปกับระบบทุจริตกับการตั้งราคาสูงแบบ over cash flow แบบนี้ทำยังไงก็เจ๊งฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือคำตอบเอกชนก็เลยเหมือนกันเหน็บกลับไปบอกไหนเมื่อก่อนด่าพ่อค้าไงเมื่อก่อนด่าคนกลางไงบอกว่าไอ้คนกลางเนี่ยมันตั้งราคาเนี่ยชาวนาอยู่ลำบากแล้วนักการเมืองอ่ะ นี่เขาด่ากลับไปนะฮะก็พวกคุณกินกันแบบนี้ไง ประเทศไปเลยไม่เหลืออะไรฮะ ชาวบ้านก็เสียภาษีกันเข้าไปคนกินเงินเดือนก็จ่ายภาษีคนทำธุรกิจจ่ายภาษีคุณก็กินกันอย่างเงี้ย มันจะเหลืออะไรฮะ ท้ายสุดแล้วคนที่ไม่เหลือที่สุดคือชาวนาสตังค์ไม่มีเพราะ1ระบบมันทุจริต2คือรัฐบาลขายข้าวไม่เป็น3ประกันแบบโอเวอร์จำนำแบบโอเวอร์ทำได้ไม่จริงแล้วไปจำนำแล้วมันพังฮะ นี่คือปัญหาของชาวนานะครับ ส่วนเรื่องของการเมืองล่าสุดเนี่ย ทางคุณสาธิตเซกาว นักธุรกิจที่มีสัญชาติอินเดียเนี่ยนะครับหลังจากที่สรส.มีมติว่าจะนรเทศเพราะเป็นหนึ่งในแกนนำกปปส.ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับประเทศขับไล่รัฐบาล เมื่อวานนี้กลุ่มนักธุรกิจสีลมเพชรบุรีสำเพ็งนำโดยคุณชมศิลป์โสสถิปรีดาวงศ์คุณศรีวราอิสระเดินทางไปรวมตัวกันที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยสุขุมวิท 23 เพื่อยื่นหนังสือเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยขอความคุ้มครองคุณสาธิตเซกาว ที่ถูกสรส.ประกาศคำสั่งเนรเทศออกนอกประเทศไทย ในหนังสือระบุว่ากรณีพวกเราชาวไทยที่เป็นเพื่อนของคุณสาธิตและคุณสาธิตวิตกกังวลมาก แม้คุณสาธิตจะมีสัญชาติและเชื้อชาติอินเดียก็ตามแต่ว่าอยู่เมืองไทยมาหลายสิบปีแล้ว มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มากรักในหลวงอย่างยิ่ง ที่ผ่านมาก็ร่วมสร้างโรงพยาบาลทำมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้ยากจนยากไร้หลายโครงการ อีกทั้งยังสร้างประโยชน์ทางการค้ากับประเทศไทยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนักธุรกิจอินเดียไทยสร้างรายได้เข้าประเทศมหาศาลเลย คุณสาธิตจงรักภักดีกับพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าถ้าไม่มีในหลวง สาธิตก็ไม่มีวันนี้คือไม่ได้มาอยู่ในใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแบบนี้ ถึงได้ออกมาสู้เพื่อปกป้องสถาบันปกป้องพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนที่เวลาเดินไปไหนต้องแจกรูปในหลวงแจกรูปในหลวงตลอดเวลา แต่นึกไม่ถึงว่าการต่อสู้ประเทศชาติ การยืนหยัดสู้เพื่อสถาบันจะได้ผลตอบแทนแบบนี้เนี่ยครับที่ทางกลุ่มก็อธิบายเนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็บอกครับบอกว่าในหนังสือระบุว่าการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองของคุณสาธิตได้ทำตามกรอบที่กฎหมายกำหนด มีการแสดงความคิดเห็นในการต่อต้านกับผู้ที่จาบจ้วงหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์และวิจารณ์การทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองอย่างตรงไปตรงมา พวกเราเห็นว่าคำสั่งของสรส.เป็นคำสั่งที่รุนแรงเกินกว่าเหตุจึงขอความกรุณาเอกอัครราชทูตโปรดดำเนินการช่วยเหลือและให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคุณสาธิตในฐานะประชาชนชาวอินเดียให้ได้สิทธิโต้แย้งและอยู่ในแผ่นดินไทยจากนั้นเนี่ยครับทางตัวแทนกลุ่มก็ยื่นหนังสือกับทางทูตของสถานทูตไปนะครับมีบรรยากาศเสียงเมื่อวานนะฮะ
ว่าเมื่อกี้อาจารย์ส่ง เทพเจ้าทั้งหลายในอินเดียจงได้คุ้มครองคุณสาธิต
เรายืนยันในความบริสุทธิ์ของคุณสาธิต
ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เรา น่าจะสงสารเขา แล้วก็มีทุกวิธีทุกอย่างที่จะทำให้เขาได้ปลด นรเทศ ขอให้ทำเลยขอบคุณครับ
ว่าคำสั่งของศูนย์รักษาความสงบสรสข้างต้นเป็นคำสั่งที่มีบทลงโทษรุนแรงจนเกินกว่าเหตุจึงใคร่ขอความกรุณาจากพระท่านเอกอัครราชทูตได้โปรดดำเนินการเข้าช่วยเหลือและให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของนายสาธิตเซกัน
เนี่ยครับก็ ล่าสุดทางฝั่งสรสเองก็มีรายงานนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง DSI ได้ส่งรายชื่อบริษัทห้างร้านบุคคล รวม 30 รายชื่อให้ตรวจสอบ เรื่องเส้นทางทางการเงินนะครับมีทั้งนิติบุคคลบุคคลธรรมดามีธุรกิจกลุ่มโรงแรมโรงแรมดุสิตธานีกลุ่มโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสรสนัดหมายมาให้ปากคำกลุ่มนิติบุคคลประเภทห้างสรรพสินค้าธนาคารบริษัทประกันภัยบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตสื่อบริษัทจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคบริษัทจำหน่ายน้ำอัดลมส่วนกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่อนักธุรกิจชื่อดังหลายคนในแวดวงรถยนต์เครื่องดื่มชูกำลังสื่อมวลชนอะไรเป็นต้นเขาจะเรียกเนี่ยครับจะตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงประมาณนี้ทีนี้ตามรายงานในอินเทอร์เน็ตกลุ่มบริษัทบางส่วนที่สนับสนุนเนี่ย เขาก็อธิบายครับบอกว่าเขาทำเพื่อปกป้องประเทศชาติเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยรวมถึงต่อสู้กับระบบทุจริตคอร์รัปชันฉะนั้นการออกมาสู้คราวนี้สู้เพื่อประเทศจริงๆ ถ้าเขากลัวเขาไม่ออกมาหรอกถ้าออกมาขนาดนี้ไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ยครับนี่เอกชนอธิบายอย่างนี้เนี่ยนะครับล่าสุดทางประชาธิปัตย์เองก็ทวงถามเรื่องคดี แล้วก็เปรียบเทียบคดีคุณขวัญชัยไพรพนาว่าแหมไปถูกลอบยิงแป๊บเดียวจับได้ที่คดีของกปปส.ไปถูกระเบิด ถูกยิงเสียชีวิตคุณสุทินธราทินมีทั้งคลิปวิดีโอกลางวันแสกๆโดนยิงคดีไม่เห็นมีความคืบหน้ากรณีนายตั้งอาชีวะขึ้นเวทีคนเสื้อแดงกล่าวจับจ้วงสถาบันทำไมไม่ไปจับตัวมาดำเนินคดีที่คดีอื่นเนี่ยเร็วเชียว ที่คดีกปปส.ป่านี้ยังไม่ได้ตัวคนร้ายมันสองมาตรฐานชัดๆเขาอธิบายสังคมที่อยู่ในระบบสองมาตรฐานทำแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งไม่ทำใครมันจะไปทนไหววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ